สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการสั่งงาน string นะครับ หรือการเรียก method ใน class string นะครับ ใน class ที่ชื่อว่า string นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับเราพูดถึงเรื่องของการ เรียกนะการประกาศ reference ถูกไหมครับประกาศ reference ปุ๊บแล้วก็สร้าง object นะครับแล้วก็ เรียก method นะครับมันลองทำตามในคลิปที่แล้วอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เขียนนะครับว่าเนี่ยอันนี้ขั้นแรกนะครับประกาศ reference นะครับ string s นะครับเสร็จแล้วก็ บอกว่า s เนี่ยนะครับเท่ากับ อะไรครับ new string นะครับแล้วก็ hello นะครับ ต่อไปก็เรียก method นะ s dot นะครับ s dot length แล้วกันสมมตินะครับ นะครับประมาณนี้ครับก็คือ ประกาศ reference นะครับสร้าง object นะครับใช้คำสั่ง new นะสร้าง object ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วก็ เรียก method length นะครับ ดูความยาวของ ข้อความว่ามีกี่ตัวอักษรนะครับ ซึ่งนะครับเนื่องจากว่า string เนี่ยนะครับมันใช้งานบ่อยนะครับการใช้งานจริงเนี่ยสั้นกว่านี้เยอะนะครับก็ปกติแล้วเราเขียนแค่นี้พอนะครับเราเขียนว่า string s นะครับ เท่ากับ hello นะครับคือไม่ต้องมีการ new อะไรนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงนี่เป็น object นะนะครับแต่ว่า ใน Java เนี่ยเรียกว่า string ใช้งานบ่อยมากนะครับถ้ามานั่งเขียนอย่างนี้ทุกครั้งมันก็จะลำบากนะครับ ก็เลยเป็นวัตถุที่สร้างค่อนข้างง่ายนะก็คือใช้ เขียนอย่างนี้เลยครับสร้างสร้างได้ทันทีนะครับ ต่อมาก็ s dot length นะครับประมาณนี้นะครับก็ สามารถที่จะเรียก method ได้นะครับ วันนี้ method length เนี่ยนะครับมันคืนค่าเป็น integer นะครับอาจจะต้องหาตัวแปรมารับนะครับหรือจะพิมพ์ค่าไปเลยก็ได้นะครับอาจจะบอกว่าให้สั่งให้ให้พิมพ์นะครับ system dot out dot println เนี่ย print ความยาวมาดูนะครับซึ่งผลการ print ตรงนี้นะครับ ก็เอาเป็นเลขห้าเพราะว่า hello เนี่ยมีห้าตัวอักษรถูกไหม h e l l o นะห้าตัวอักษรนะครับ โอเคนะครับก็ลองมาดูว่าใน string นะครับมี method อะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นมาผมก็ประกาศ นะครับ string มาตัวหนึ่งนะครับมีค่าเป็นคำว่า smith นะครับ เสร็จแล้วก็สั่งพิมพ์นะลองเรียก method ดูนะฮะพิมพ์ s dot length นะครับ ดูความยาวนะครับว่ามีกี่ตัวอักษรนะครับ อันนี้ผลที่ออกมาก็คือเป็น เป็น ห้า ถูกไหมครับ เพราะว่า Smith มี ห้า ตัวอักษรคือ S M I T H นะครับ มาต่อนะครับ ผมก็สั่งพิมพ์นะครับ พิมพ์ s dot นะ char at นะครับ แล้วก็ สอง นะครับ ก็คืออยากจะรู้ว่าตัวอักษรนะครับ char ในตัวอักษรเนี่ยที่นะครับตำแหน่งที่ สอง คืออะไรนะครับ ก็นี่ครับ Smith คืออะไร s คือ ศูนย์นะ m คือ หนึ่งนะ i คือ สอง นะเพราะตรงนี้นะครับ ผลที่ออกมาก็คือเป็นตัว i นะครับ มาต่อนะครับ ผมก็สั่งพิมพ์นะครับ พิมพ์ s dot index of นะครับ t นะครับ Index of อันนี้เหมือนกับเป็นการค้นหานะครับ ว่าใน string ตัวนี้นะครับ มันมี string ย่อยตัวนี้อยู่ข้างในไหมนะครับ แล้วถ้ามีเนี่ยนะครับ อยู่ที่ตำแหน่งเบอร์อะไรนะครับ ก็สังเกตว่าเป็นไงครับ ตัว t เนี่ยครับมีอยู่ถูกไหมครับ แล้วก็อยู่ที่ index เบอร์เบอร์สามนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะ return ค่านี้ออกมาครับ เป็นค่า สาม บอกว่าโอเคหาเจอละนะครับ ในนี้มีตัว t อยู่จริงนะครับ ก็จะคืนค่าเป็น สาม ออกมานะครับ อยู่ที่ index เบอร์สามนะครับ มาต่อนะครับ print นะครับ print ค่านี้มาดูนะครับ บอกว่า print s dot นะครับ แล้วก็ substring นะครับ substring นี่เป็นการคืนค่าที่เป็นการคืนค่า string ย่อยนะครับ ก็คือเป็นส่วนของ string นะครับ ซึ่งเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นที่เบอร์เบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็จบที่ตัวสามนะครับ จริงๆผมก็อาจจะใช้คำพูดที่ไม่ไม่ตรงนะ เพราะว่าเดี๋ยวดูว่าเป็นไงแล้วกันนะครับ ก็โอเคครับคืออย่างนี้ครับ ตัวที่หนึ่งเนี่ยก็คือตัวตัวตัว m ถูกไหมครับ ตัวที่หนึ่งตัว m นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเมื่อกี้จริงก็ต้องเอา mit ถูกไหมครับทำมาสามตัวนะครับ ก็คือ mit แต่ว่าไม่ใช่ครับ method นี้เริ่มที่ m จริงนะครับ มันก็อันนี้จะปริ้นค่าออกมาเป็นตัว m ก่อนแน่ๆละหนึ่งตัวนะครับสามคืออะไรครับ เราเอาสามไปลบหนึ่งครับนะครับสามลบหนึ่งแปลว่าอันนี้คือความยาวของ substring ตัวนี้นะครับ เริ่มที่ m นะครับ แล้วก็ยาวสองนะครับมันก็คืออะไรฮะ เป็นตัว i นะฮะ มันคือค่าแค่นี้ครับ mi นะครับ เป็น substring ที่เริ่มที่เบอร์หนึ่งแล้วก็ยาวสองคือ m แล้วก็คือตัวนี้ mi นะครับ ของตัวนี้นะครับ สุดท้ายนะครับผมก็ลองพิมพ์ค่านี้มาดูครับ พิมพ์ค่า s dot นะครับ to uppercase นะครับ Uppercase นะครับก็คือการทำให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ผลที่ออกมานะครับก็คือเป็นคำว่า Smith นะครับ ซึ่งทุกตัวเนี่ยเป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับนะแล้วก็สุดท้ายนะฮะถ้าผมสั่งนะครับพิมพ์ s เฉยๆนะครับ ผลที่ออกมาคืออะไรครับ ก็คือเป็นค่าเดิมนะฮะก็คือค่า Smith ตั้งแต่ที่เราเขียนไว้ในตอนตอนเริ่มต้นนะครับ ที่เราที่เราประกาศไว้ในจุดนี้นะครับ เป็นค่าเดิมนะครับทั้งนี้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า string นะครับมันเป็น immutable นะครับ มันไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราเราเรียก method ไปต่อมีอะไรนะ เรียกไปเถอะนะครับ ทุก method เลยที่มีอยู่ทั้งหมดเลยครับใน string นะนะครับ เรียกไปแล้วนะครับ ตัว s เนี่ยนะครับ ก็ยังอ้างถึง object ตัวเดิมอยู่นะครับ เป็นคำว่า Smith ที่เป็นเขียนแบบนี้นะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ immutable.